สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง อีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้มาเจอกันก็เอาคลิปหลักสิบมาฝากนะ หลักสิบสี่ตัว มาตัวหนึ่งตัดดีๆเหลือสามตัวนะ หลักหน่วยสี่ตัว ถ้ามีหลักสิบสี่ตัวก็เป็นสิบสองตัวนะหลักหน่วยให้กันไปแล้วนะครับผม เก้าศูนย์ห้าหกนะ เรามาดูว่าหลักสิบจะอยู่ที่ตัวไหนนะ เดินดีอยู่นะครับผมเดินเข้ามา สามสี่งวดติดนะสูตรนี้ สูตรเก่าเอามาเล่าใหม่นะปัดฝุ่นใหม่ อ่ะตามชมกันไปเลยนะไม่เสียเวลานะครับผม ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา ตามชมตามชมนะ เดี๋ยวปรับกล้องซะหน่อยนะ ปรับกล้องแล้วก็มาฟังคำเตือนกันซะก่อนนะฮะ อ่ะฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะฮะ ฟังทุกวันทุกวันคำเตือนนี่นะ อ่ะ ตัวไหนจะมานะ มันจะมีไหมนะ หลักสิบอย่างเดียวนะครับผม หกเก้าสองนะจะมีสี่สี่ไหมหลักสิบสี่นี่จะมีไหมนะ เดี๋ยวจะทวนให้นะสักสองสามงวด หลักสิบนะ ประจำหลักก็คือ ศูนย์หนึ่งสี่ห้านะอ้าวเราเขียนสิบกันตรงนี้นะ ศูนย์หนึ่งสี่ห้า จะต้องมาหลักสิบนะ หลักหน่วยเราหาใส่เอาเองนะ ทางนี้ หลักสิบก็ยืนอยู่หน้าหลักหน่วยนะ อ่ะศูนย์หนึ่งสี่ห้า มีผลออกมาสี่สี่นะ ติดหลักสิบที่สี่นะผลออกสี่สี่ ออกสี่สี่ติดหลักนี้นะหลักสิบนะ เข้าตรงนี้นะศูนย์สี่สี่ หลักสิบที่สี่เข้านะ หลักสิบตรงนี้เข้านะ อ่ะมาศูนย์สี่สี่แล้วต่อมานะหลักสิบตัวไหนนะ บังไหมบังไหมแม่ลมก็พัดดีจังนะ ศูนย์สี่สี่นะจะมีสองหนึ่งไหมนะเรามาตามชม ศูนย์สี่สี่หลักสิบนะ สอ ตรงนี้เลยนะ สองสามหกเจ็ดนะครับผม สี่ตัวนะมาจากสูตร สองสามหกเจ็ด สูตรยังไม่บอกนะแต่บอก ตัวมาเลยนะก็เขียนไว้อยู่นะ ตัวเล็กๆนี่แหละนี่เขียนไว้นะหลักสิบหลักหน่วย ผลออกสองสองหนึ่งนะ ผลผลออกสองสองหนึ่งนะอยู่ตรงนี้นะ เขียนลูกศรชี้ไปสักหน่อยนะ สองสองหนึ่ง เข้าตรงนี้หลักสิบนะ สองสองหนึ่ง สี่ตัวจะต้องมาหนึ่งตัวนะอ้าวเข้านะครับผม ต่อไปสองสองหนึ่งจะมีสี่สามไหมนะหลักสิบนะ เอาเรามาดูนะสี่ หลักสิบ เก้า ศูนย์ สาม สี่นี่มันมาซะหมดเลยนะ <laughs> งวดนี้นะผลออกออกที่สี่สามนะ หลักสิบตัวนี้นะเอาลืมเขียนตัวนี้ ลืมเขียนในหลักหน่วยใส่เข้าไปให้นะ เก้าศูนย์สามสี่นะหลักสิบนะ เข้าที่สี่สามตัวนี้นะ แปดสี่สาม มีสี่นะเข้าถูกต้องนะ อ่ะผ่านไปสามงวดแล้วนะครับผม ต่อมางวดสุดท้ายงวดนี้ที่จะถึงนะ หลักสิบมีตัวไหนบ้างนะ หนึ่ง สอง ห้า หก หลักสิบหนึ่งสองห้าหกจะมาหลักไหนนะ อ้าวเราลองคัดเหลือสามตัวดูสิ คัดแล้วมาตัวไหนนะ คัดเหลือสามตัว ศูนย์หนึ่งสี่ห้านะ ถ้าคัดแล้วนะ ตัวนี้นะคัดเหลือสามตัวก็คือศูนย์สี่ห้านะ ตัวเด่นของมันนะสิบเด่น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ห้านะ เข้าที่สี่นะอ่ะมาดูตัวนี้คัดแล้วจะเหลือตัวไหนนะ สองหกเจ็ดนะ หลักสิบ คัดแล้วเหลือสองเหลือหกเหลือเจ็ด เหลือสามตัวนะอ่า ออกสองหนึ่งเข้าที่สองนะเข้าตัวนี้นะ อ่ามาดูตัวนี้คัดแล้วจะเหลือเท่าไหร่สองสองหนึ่งนะ หลักสิบ สอง อ่าเก้าสามสี่นะ อ่ามาดูงวดสุดท้ายนะเข้าที่ สี่สามตรงนี้นะ หน่วยก็มาแต่ไม่เอานะเรานับแต่สิบ อ่ะงวดนี้นะหลักสิบคัดแล้วจะมาตัวไหนนะ หนึ่งห้าหกนะจะมานะ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งห้าหกจะมาให้เห็นนะหลักสิบตัวไหนจะมา สองจะมาไหมนะสองหรือหกนะถ้าสองไม่มานะหนึ่งห้าหกมาจองแทนนะ ขาดสองตัวเดียวแต่อย่าประมาทนะหนึ่งสองห้าหกจะต้องมาแต่ว่ามันขาดสองไปแล้วนะครับผม อ่ะงวดนี้ หลักสิบ ตัวเด่นจริงๆก็คือ หนึ่งสองห้าหก เหลือสามตัวก็คือ หนึ่งห้าหกนะฮะ ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะ นี่นะนี่นะหลักสิบ สามตัวมาเอาตรงนี้ แต่ถ้าสี่ตัวมาหนึ่งสองห้าหกถ้าสามตัวมาหนึ่งห้าหก คัดออกจากตรงนี้แหละนะฮะ อ่ะหมดเวลาพอดีนะครับผม อ่ะนำตัวเลขที่ได้ไปนะ ไปลองจับลองดูนะจับหลักสิบใส่หลักหน่วยหลักหน่วยใส่หลักสิบก็ลองดูนะ หลักหน่วยเราก็ให้ไปแล้วนะในคลิป ถ้ายังไม่เห็นนะนี่หลักหน่วยนะ ถ้าถ้ายังไม่เห็นก็ ติดตามดูนะ เก้าศูนย์ห้าหกนะหลักหน่วยเดี๋ยวจะชี้ให้ดู ตรงนี้นะเห็นไหม เก้าศูนย์ห้าหกแม้ห้าหกมาทั้งสิบ ทั้งหน่วยนะ งวดที่แล้วเจ็ดแปดสามสี่นะเข้าสี่สามนี่เห็นไหม อ่าเก้าศูนย์ห้าหก อาจจะมานะ อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมสิบนาทีนะอำลาพาจาก โชคดีในการคำนวณนะเอาตัวเลขให้ท่านไปคำนวณเองว่า สิบก็มาหน่วยก็มาลองคัดออกให้เหลือตัวเดียวลองดูจับได้คู่เดียวแม่นๆมันเข้านะ เลขเดินมาสี่งวดแล้วนะ ถ้างวดนี้มันเข้านะ ทั้งสิบทั้งหน่วยก็ได้เฮกันแหละนะเราก็จะตามคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมโชคดีมีสุขนะนำตัวเลขที่ได้ไปคำนวณ แล้วจัดซื้อจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดี